แล้วขยับเอาไว้ตรงกองขี้ด้วยนะ เนี่ยมาตรงนี้ได้ไหมพี่อุ้มกว้างเนี่ยกว้างเนี่ยกว้าง
มาลอกมา ตัวเราก็ต้องเหยียบยืนเฉย
สี่
ที่มองนี่กี่ตัวนะ
11
11แต่ข้างบนเนี่ยสิจะ
มันวิ่งขึ้นไปเมื่อกี้
จะเดินขึ้นไปได้ไหมบันไดอ่ะ
ข้างบนประตูปิด โอ้โหบ้านก็เล็กไปหมดเลยนี่นะ
ขอหายใจก่อน
กลัวสวิงเหรอลูก
อันนี้เป็นชั้นสองของบ้านนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะมีแมวอยู่ใต้โซฟาหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้จับแล้วก็อันนี้เป็นซากแมว เขาเปิดพัดลมไว้
กลัวไหมลูก
เข็นกุ้งลงมา
มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
จะลองไปดูหลังบ้าน
แต่ว่าเดี๋ยวให้จับแมวไว้ในกรงก่อนถ้ามัน
ดูดมกลิ่นก็รู้ว่ามันควรมีคนอยู่ไหม
ต้อนแมวไป
โอ้ทนได้ไงเนี่ย
ไล่แมวไปก่อน
อ๋อจะจับทีละตัวนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปให้น้องมาดูได้นะครับตอนจับแมวเรียบร้อยแล้ว อ๋ออันนี้บอกว่าเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเขาเนี่ย ใช่ป่ะไม่ใช่หรอ
ไม่สี่มันทั้งหมดเลยนะ
13ครับ
13ตัวที่มีชีวิตอยู่นะ
ครับ ได้หลายตัว
หลายตัว
13 บวก 4 บวก 1 บวก 13ที่บ้านน้องไปเก็บ
เสียชีวิต7อยู่ที่
นางสารจังเลย
จะมีไอตัวที่อ้วนก็คืออยู่กับศพเพื่อน
แดกเพื่อน ไหนตัวอ้วนแมวสวยทุกตัวนะ
เนี่ยเพื่อนที่มันกินอยู่
กินเพื่อนเลยเหรอ มันกินซากกันเองเหรอแมว
สวยทุกตัวนะแต่แมวเลี้ยงดี
ซากแมวกี่ตัว
2 ตัว
ข้างบนมีทั้งหมด2ตัว
ข้างที่เป็นกองอ่ะไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ตรงนี้เลยเผื่อมีประโยชน์กับแมวตัวอื่น ไอ้กล่องไอ้บีคิวใช่ไหม
เอาไว้ได้ทั้งหมดกี่ตัว
เบื้องต้นช่วยไว้ได้13ตัวค่ะแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นศพแล้วที่เจอข้างล่าง2ตัวแล้วก็ข้างบน2ตัว
รวมทั้งหมดเจอ กี่ซากครับทั้งหมด
ทั้งหมด ที่มองออก4ค่ะ
4ซาก
4ซาก
นะฮะแล้วก็หลบหนีไปได้บ้างไหมฮะ
หลบหนีไปได้ บ้านข้างๆ3ตัวแล้วข้างหลัง1ตัวค่ะ
แล้วก็เจอตัวเป็นๆอีก
ตัวเป็นๆ13ตัวค่ะ
ก็คือข้างในสภาพเป็นไงฮะที่เราเข้าไป
ก็ มีแต่ ขี้แมวซากแมวก็คืออยู่ไม่ได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็มีขนแมวเต็มไปหมดเลย
อืม
ก็
แล้วแมวพวกนี้เราจะทำไงต่อไปฮะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่พักพิงของมูลนิธิก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวค่อยประสานกับเจ้าของว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ